สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ชมพระชุดใหม่กันนะครับผม เพิ่งได้มานะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้เนื้อโซนแบบ โซนกระดูกนะ แต่ว่าส่องมันเลยนะครับ พิมพ์คมลึกดีนะฮะ นี่ครับ สวยงามตามรูปเลยนะครับผม ตามคลิปเลยนะ ตรงปกครับ ไม่มีซ่อมนะองค์นี้นะครับ เนื้อจัดดีนะครับ นี่ก็ใส่แบ่งพรรคพวกมานะ บางทีเดิน เดี๋ยวนี้ภาพฟอร์มสวยๆนี่ก็ ไม่ค่อยเจอ ถ้าไม่รู้จักกันก็ยิ่งซื้อไม่ค่อยได้นะ อาศัยแบ่งทางพรรคพวกกันมานะครับ ไม่รู้จักนี่แพงเลยนะครับ แพงก็ซื้อไม่ไหวนะครับ ฟอร์มสวยดีครับองค์นี้นะ เปิดเบาๆนะ เอาไวๆ เอา 4,500 นะครับผม นะครับ นี่ ด้านหลังเน่าๆเลยครับ พระไม่มีคราบกรุนะครับ เหมือนไม่ลงกรุนะครับผม ชัดเจนนะฮะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ 4,500 บาทนะครับ ถูกใจทักมาคุยกัน ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เช่นเคยนะครับผม นะฮะ ดูให้ชอบก่อนนะครับผม ดูให้ชอบก่อนแล้วค่อยทักมาก็ได้เนาะนะครับ นี่ฮะ ขอคนพร้อมโอนนะครับผม ไม่มีปลายทางนะครับ ไม่มีปลายทางเนาะนะครับ คนซื้อจริงนี่ก็โอนเลยนะครับ นี่ ฟอร์มสวยดีนะครับ 4,500 บาทครับ ถูกแพงทักมาคุยกันนะครับผม พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม โอเคนะครับ